สวัสดีค่ะ สวัสดีบ่าวโทน
สวัสดีครับ
หน้าตาสดใสมาก คนมีความรัก
อากาศร้อนครับ อากาศร้อน แดด แดดร้อน
<laughs> จะบอกไทยกับบัง
แดดมันร้อนมากเลยวันนี้
แดดมันร้อน
แดดร้อนมาก
บรรยากาศดีมาก มีคนว่าบ่าวโทนเราดูดีขึ้น
ก็แสดงว่าเราเห็นความเปลี่ยนแปลงไง
ถามเคล็ดลับของเราแหน่
เคล็ดลับก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ไอ้กินนี่คือบ่าวโทนกินน่ะ
กินเนี่ยข้าวกับแจ่วเนี่ยลวกผัก
กินข้าวกับแจ่วกับลวกผักนี่ก็ก็ยังไอ้
บ่ทอ
อ่า
สิขายอิหยังนี่สิขายอิหยังนี่เว้ามา <laughs> สิโฆษณาขายอิหยัง
ตอนนี้
อืม
สิมีกาแฟ
นั่น
แซ่บไม่มีน้ำตาล
มันคือสิแซ่บบ่มีน้ำตาล มันก็ขมติอาบัง
เขาใช้สมุนไพรหวานแทนน้ำตาล รสชาติมันกลมกล่อม
แอลกอฮอล์
แทนใส่เครื่องแอลกอฮอล์แทนกาแฟดำ
เอ๊ะอาบัง เอ้ยอาบังขาวแฮงเว้ยหรือว่าอันอันนี้มันสะท้อนบ่อาบัง
เนี่ย
นี่เนาะ
บ่เกี่ยวดอก
แบบ บ่แบบคือเขาถ่ายหนังเขาสิเอาอันเหลื่อมๆมาตั้งข้างๆเห็นบ่เนี่ยเดี๋ยวเองไปดูหน้าเองในคลิปของน้าเดียเด้อโทนคือขาวแท้เดี๋ยวเองจะต้องมาพูดแบบนี้เอาบอกต่อเท่านี้บ่กาแฟขายส่ำนี้บ่บ่บอกยี่ห้อบ่บอกอิหยัง
ก็ ก็มีไอ้กูต้านำแต่ว่ากูต้า
ไม่ ขายหลายอย่างแฮงเว้ย
กูต้าสมัยตะกี้นี่กินกินมื้อละซองแต่ทุกมื้อนี่สองมื้อกินซองหนึ่งสามมื้อกินซองหนึ่ง
<laughs> บ่แม่นเพราะอิหยัง
หลงหลงกิน
โอ้ยข้านึกว่ามันเปลือง
บ่ได้เปลือง
บ่
เออเพราะว่าราคาตอนนี้มันเป็นเป็นช่วงโปรวันแม่ ราคาโปรวันแม่ช่วงนี้
หลายปานใดเอาออกมา
ก็แต่กี้เพิ่นขายราคาปกติมันก็สามห่อพันเนาะ
อืม
ห่อละสามร้อยเก้าสิบตอนนี้มันก็เป็นโปรวันแม่อยู่สามร้อยนิดๆ
แต่ว่าเราต้องกินซุมื้อแล้วมันจั่งสิขาวอะเนาะ
แม่นกินซุมื้อแล้วก็พยายามอย่าสิไปตากแดด
ถ้ากินหลายปานใดถ้าไปตากแดดก็
ก็คือเก่าแต่สิมาโทษว่าของเขาบ่ดีอีกกินแล้วไปย่างตากแดดตากลมแล้วก็ว่าโอ๊ยบ่เห็นมันขาวเลยสิว่า
<laughs> อืม
ไปขาวได้จั่งใด
สรุปสรุปเองจะขายอะไรบ้างเนี่ย
ตอนนี้ก็กินกาแฟอยู่แต่กาแฟน่ะมันเป็นกาแฟไอ้คล้ายๆว่า
ลดความอ้วน
ลดพุงสลายไขมัน
เออพุ่งพุ่งบ่อาบังบ่เหลือแล้วเด้อ เอฟ ซี อย่าขะแมว
สมัยตะกี้นี่สินั่งได้บ่จั่งซี้นี่มันสิออกมาพี่
โจโก้อยู่ นั่ง
ตอนนี้
นั่งคู่กับบ่าวอีสานโอ้ยเนาะส่ำพี่ส่ำน้องกัน
ตอนนี้นี่มันเหมิดแล้วนี่ เสื้อไซส์ L เลยนี่ เนี่ย
เมื่อก่อนอาบังใส่ เอ็กซ์ แอล ค่ะ
ตอนนี้ใส่ไซส์ L เลยนี่
ค่ะ เมื่อก่อนอาบังใส่เสื้อ เอ็กซ์ แอล นะคะ แต่ตอนนี้โอเค ยะขะแมวได้อาบัง
บ่ได้กับแมวก็บ่ได้
อ่า จริงๆค่ะ เพราะว่ามันสิมีเวลามันบ่าวโทนมันนั่งเผลอ ปกติถ้าถ้ามันเผลอนี่มันพุงมันสิสวดจุ่มบุ่มจังซี้นะ แต่ตอนนี้มันไม่ มันไม่เป็นแล้วก็ ซื้อกับอาบังนะคะ เพราะว่าป้านางกินไม่ได้ของพวกนี้กินแล้วก็โซเลย
กินแล้ว
กินไม่ใช่ฟื้นนะโซเลยอาบังโอ้ ดีแฮงเว้ยมุมนี่ มุมนี่ยามกลางเว็นขาวแฮงอาบัง ขายสินค้าได้เลยอาบัง
แต่ถ้าไปย่ำขึ้นล่ะ
ยามคืนมืดแล้วเบิ่งบ่ได้ <laughs> มุมยามคืนอย่ามามุมนี่จักแมง
แต่แต่ย่ำขึ้นแต่ย่ำขึ้นแจ้งเขาเอาเข้าว่าออกแสงไงเขาว่าพี่ปอบเลย
เออ มึงยามคืน อั่นจักแมงจักอิหยังติเนาะ
อืม
มืดก็มืดจักแมงเนาะ เออ ดีดีแล้วเดี๋ยวๆเองต้องไปดูเองในคลิปของนาเดียนะ
ตอนนี้ตอนนี้มีมีกาแฟอยู่สองยี่ห้อ
น่าสิขายต่อ
กาแฟที่เอามาขายรอบรอบแรกนะคือ คือกาแฟเพิ่นดีนะ
เออ
แต่ว่าราคาก็สูง
นะ
ตามคุณภาพของเพิ่นแต่ว่าตอนนี้กำลังเบิ่งอีกสองยี่ห้ออยู่
เออ
เพราะว่าราคามันต่ำลง ราคามันต่ำลงกว่าเก่าแล้วคุณภาพต้องลองกินเบิ่งก่อนว่าสิเป็นจั่งใด
อืม อืม
ถ้ากินแล้วโอโอเคดีเหมือนเดิม
อืม
จั่งค่อยให้เสนอแนะนำ เอฟ ซี เพิ่นให้เพิ่นได้กินนำ
อย่าไปหลอกลวงประชาชนไหน
โอ้ยต้องต้องกินเองเจ้าของก่อนล่ะเนาะถ้าเจ้าของกินแล้วบ่ดีไปตั๋วเขาได้บ่
ใช่เพราะ เพราะตอนนี้เห็นบ่าวโทนมัน มันเปลี่ยนไป เอฟ ซี ดูเองนะคะป้านางบ่ได้อวยมันดอก เพราะป้านางมีแต่สิใส่ใหญ่มันมีแต่สิบุลลีมันตลอด
สมัยสมัยแต่กี้กินข้าวข้าวเช้านี่กินเที่ยงยามมื้อแลงบางมื้อก็บ่ได้กินเดะกินข้าวมื้อละเทื่อก็ยังบ่ลดบ่จ่อยเนาะแต่ทุกมื้อนี่โอ๊ยให้แต่ว่าหิว
ก็ยังอวด ก็ยังอวด แม่นแม่นสมัยแต่กี้
ให้แต่ว่าหิวกินเลย
บ่เอาบังใส่กางเกงขายาวบ่ได้ ใส่แต่กางเกงวอร์มตัวใหญ่ๆยาวๆเอวยืดๆไปเบิ่งกางเกงมันไม่มีตัวไหนที่เอวไม่ยืดนะคะ เนี่ยให้ เอฟซี
เครื่อง
สนใจนะ ทักทักหาบ่าวโทนเลย เฟซบุ๊ก
เฟซบ่าวโทนล่ะเนาะ
ชื่อบ่าวโทน
ไปทักเฟซผู้อื่น
บอ
ถูกกับตัวเด้
เฟซเฟซบุ๊กชื่อหยังบ่
นี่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 
อิหยังมันมั่วมันบ่เห็นบอกเขา
เห็นซูมเข้ามานั่น
เสื้อแดง
แม่นเฟซบ่าวโทนเสือแดงคนติดตาม สองจุดเก้า หมื่น
คนติดตาม สองจุดเก้าหมื่น
ทักข้อความมา
ทักแชทเข้ามานะคะ
โทรมาฟังเสียง
ไผอ้วน
โทรมาฟังเสียงก่อนก็ได้
ฟังเสียงก่อนก็สิสั่งหยังก็สิจ่ายเงินน่ะแหม
ก่อนก่อนสิโอน
เอฟ ซีก็ได้
เสื้อเสื้อก็มี เสื้อแบบเจ็ดสีก็มี ใส่ L กับใส่
นั่น
เอ็กซ์ แอล เสื้อยืดคอกลมรัตนาพรสีขาวกับสีดำก็มีใส่ M ใส่ L ใส่ เอ็กซ์ แอล ทักมาเฟซบ่าวโทนเนี่ย
ทักเฟซบ่าวโทนอัน
ทักมา
ทักเอ่อถ้าสมมุติถ้าสมมุติมันบ่ตอบ โทรโทรโทรเข้าหามันเลยเอาบอกเบอร์
บ่ตอบก็ทักข้อความไว้เดี๋ยวมาตอบ
ยามใดสิตอบมันก็
ขนาดขนาดทักยังบ่ตอบโทรมาสิได้สิได้รับบ่
เพราะ เอฟ ซี บางคนทักหามันมันมันบ่รับก็เลยทักหาป้านางอยากได้เสื้อจั่งซี้นะป้านาง
บางคนเพิ่น
ก็ย่างไปบอกมาให้
บางคนเพิ่นอาจสิทักไปเพจปลอม
มึงคือบ่อ่านของเอฟ ซี ก็เลยว่าจั่งซี้
บางคนเพิ่นอาจสิทักไปเพจปลอมก็ได้มันบ่ได้อ่านนั่นเพราะว่าบ่าวโทนนี่สิเช็คข้อความตลอดห้านาทีสิบนาทีเช็คตลอด
อืม
สิเข้าไปเช็คในสแปมสิเข้าไปเช็คในข้อความทุกอย่าง
โอเค โอเค
ทักมาไว้เลยโทรบ่รับทักข้อความทิ้งไว้อยากได้อิหยังสนใจอิหยังเดี๋ยวบ่าวโทนสิตอบ
โอเคทัก
ได้แน่นอนบ่ต้องห่วง
ตามนี้นะคะ ทัก ทักแชทเฟซบ่าวโทนบ่าวโทนเสื้อมันใส่เสื้อวอร์มสีแดงหน้ามันไข่ๆรูปนั้นตอนนั้นมันมันจอยเนาะบังเนาะไปเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่เถอะ
โอ้หน้าคือหน้าคืออ้วนดีแต่สมัยตะกี้ไหม
นะ หน้าคืออันสิเป็นข้างทุ่ม <laughs> ไปเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่แต่ตอนนี้ อันนี้ก่อนนะ แล้วก็ทักแชทบ่าวโทนนะคะ แล้วก็เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ ให้ให้บ่าวโทนขายสินค้า ไปประมาณเจ็ดนาทีเองต้องให้ค่าพรีเซนเตอร์ค่าอบัง ค่าโฆษณาแม่บอกผิด เองต้องให้ค่าโฆษณาค่านะเว้ยแน่แน่เนี่ยขึ้นมาถ่ายให้ลุงเดียค่ะเนี่ยเนี่ยเบิ่งดิล่ะ สวยงามบ่มาตรฐานแน่นหนาเบิ่งสุดยอดเลย งานจบแล้ววิวสวยมากเลย ตอนแรกสิให้ให้เบิ่งแต่อันนี้นะคะ ไปไปมามามาเบิ่งโอ้ย ได้ดูหลายอย่างวิวสวยแล้วก็งานช่างงานเท พื้น เทพื้นดาดฟ้า ต่อไปก็เป็นเสานะคะ แบบเสา อันนี้แห้งแล้วก็แบบเสาก็ขึ้นนะคะ เสาตรงนี้นะคะ ขึ้นต่อเลย แบบเสาก็มารอไว้อยู่นะคะ แต่ตอนนี้ก็ต้องรอให้ปูนเซ็ตตัว เป็นมือสองมือเลยนะคะ ถ้าแดดแห้งๆจั่งซี้อาจสิเป็นมือเดียวนะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนค่ะ เว้าไปก่อนบ่ได้เด้ เอฟ ซี สิว่าฉลาดก่อนเขา ปะนางอย่าสิไปฉลาดก่อนเขา มีแต่ผู้จอบแต่สิมาด่าเดะเดี๋ยวนี้ จอบแต่สิมาคอมเมนต์ด่าเราว่าเรา บ่รู้จริงอย่าสิไปเว้าก่อนว่าซั้น โอ๊ย ข้อยสิรู้อิหยังข้อยบ่แม่นช่าง พวกเจ้า ผิดผิดถูกถูกก็ให้อภัยกันไปตั่ว สิอิหยังมากมาย แม่นบ่ เว้าผิดเว้าถูกแหน่ ข้อยบ่แม่นช่างเนาะ ข้อยเป็นช่างข้อยสิเว้าผิดบ่ ข้อยก็ เออ ข้อมูลก็บ่แม่นเราสิเป๊ะเป๊ะ บางทีก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบ้าง สิว่ากันเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ แต่บ่ต้องห่วง เอฟ ซี ที่รักเราเขาไปด่าเราเอง เราบ่ต้องไปด่าดอกพวกนี้ เอฟ ซี ที่รักเราเอาอยู่ รักทีมหลังบ้านเอาอยู่นะคะ อันนี้ลืมไปนึกว่าอันช่องเจ้าของ <laughs> ลืมไปว่า <laughs> ว่าเป็นช่องของลุงเดีย นั่งเว้าเล่าแปดแปดแปดอยู่ ขอโทษนะคะ เอฟ ซี ขอกำลังใจทีมหลังบ้านด้วยนะคะ เดี๋ยวช่างกลับแล้วก็ไม่มีอะไรให้ถ่ายละ ดูกันไปเลยค่ะช่าง ทีมเดียวๆเนี่ย แต่ดูดูไม้ที่ค้ำว่ารับรับน้ำหนัก เพิ่นค้ำเพื่อไว้รับน้ำหนัก การเทพื้นนะ ดาดฟ้าด้านบน เปิดคอนเสิร์ตเล็กๆได้เลยเนี่ย มินิ นี่ตัวเขาจะว่าของแท้ แต่วันได้แปดคลิปแล้วตั้งแต่เช้าโพดโพ เบิ่งมาอีกแล้วนี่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 เบิ่งมาอีกเลย เพิ่งถ่ายไปวังหนึ่งน่ะไปนั่งตำส้มบักหุ่งกับมาอีกแล้วนี่ มาอีกแล้ว
ตำแล้วแล้วมากิน
ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งแล้วก็มาถ่ายคลิปหนึ่ง อันตอนแรกทอดปลา ทอดปลา อันย้านปลาไหม้ ทอดปลาสุกแล้ว ตักปลาขึ้น
ทอดปลากระแลนมาถ่ายเลย
ตักปลาขึ้นนะคะ แล้วก็ใส่ตะแกรงไว้ให้มันสะเด็ดน้ำมันแล้วมาถ่ายคลิป ตอนนี้เราได้แปดคลิปบ่แม่นสิเก้าคลิปแล้วบ่ถ่ายช่างนั่น เอ้า จัดไป เอาที่สะดวก เอาที่สบายใจ ประมาณได้แปดคลิป สิเข้าคลิปที่เก้าแล้วมื้อนี้ ก็โพดโพเดะ อันนี้ก็เกินไปเดะเนาะ โพดไปอีหลีเนาะ เอฟ ซี ว่าบ่
ข้าวร้ายต้มขนม
อือ ขึ้นมาเทิงๆเลย
ทำไมเธอจะต้องขึ้นมาบ่อยกว่าฉันอีก
ว่าเราทำไมจะต้องขึ้นมาบ่อยกว่าฉัน
โอ๊ยหอดตีน
ทอดปลาแล้วก็ขึ้นมา ตำบักหุ่งแล้วก็ขึ้นมา
เอากะมาเอิญไปกินข้าวเป็นหยังบนโลกไปกินข้าว
มา มาเอิ้น
เฮ็ดอีหยัง
มาเอิ้นไปกินข้าว
ข้าวเช้ากับบ่ทันกินแต่ฟ้าวน้ำยางกวงอยู่ได้
ก็เพื่อ มา มาถ่ายคลิปให้สามีค่ะ
โอ้ยจะแม่นเพิ่นมีสามีผุนเนาะ
มาถ่ายคลิปให้สามี
มึงติล่ะ
เบิ่งแหน่
นั่นผิดกันอยู่ว่าสั่น
คลิป คลิปที่แปดที่เก้าเดะนี่
แม่คลิปที่แปดที่เก้าประวันพ่วมได้หาคลิปเพิ่นได้คลิปที่แปดที่เก้าไปขุดเอามาจากหม่องใด
กลับแล้วนะ นี่ นี่ถือโอกาสถ่ายเราหนีก่อน สิมาถ่ายข้อย
เฮ้อ ทางจังไหนล่ะ
หนีก่อน
สิกินบ่ข้าวมื้อนี้
แล้วสิมานำไปกินข้าวซื่อๆก็ถ่ายคลิป
ข้าวเช้าใดสิบ่พากินเลยบ่
ก็โพดโพ พ้อกันใหม่คลิปหน้า
อุตส่าห์ตำส้มบักหุ่งทอดปลาทอดหมูให้แล้วก็ยังบ่พากินข้าวอีกข้าวกันหนึ่งให้กินสิให้เอาจังใดนี่
อือ
สิตายแต่คลิปบ่
หนีก่อน
สิตายแต่คลิปแม่นบ่
สิมาจ่มให้เรา หนีก่อน ป้านางหนีก่อน
เฮ็ดให้ทุกอย่างอะยังคือบ่กิน
เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน
เออแปลกคน
มา มา มาเอิ้นไปกินข้าวก็ถ่ายคลิป
เกิดไปกินข้าวมาให้แล้วเนาะบ่กินบ่อยาก
พ้อกันใหม่คลิปหน้า
กินก่อนอย่าว่า
ไปแล้วค่ะ แมคโครใหญ่กำลังจะเดินทางกลับ เลี้ยวไปก่อน เสร็จภารกิจ ไปแล้ ว ดีดี เธอ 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 กินอิ่มหลับกันหมดเลย โตไวมากนะคะ ห้ามดื้อได้ดีดี ม่วนเหรออันพักหลังอันเป็นร่างกายเพิ่นเริ่มกลับมาฟื้นแหน่เพิ่น อ่า ไปกระโดดโลดเต้นไหม นอนให้นมลูกก็นอนหงายปางงางเด้ ขาเหยียด ขาย่ำขาขาขายันกับกรงนะ ดีดีนะนอนหงายปางงางให้ลูกเลือกกินเอา สร้างเป็นลูกลูกเดีย <laughs> สิ่งของหูมี ไม่ตื่นค่ะไม่กวนค่ะ ไปแล้วค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากติดตาม เฟซบุ๊ก ป้านางด้วยนะคะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง เฟซบุ๊ก ของลุงเดียก็ธรรมดาโลกไม่จำค่ะ ขอบคุณที่ช่วยดูย้อนหลังให้ ภารกิจนี้ สิ้นสุดแล้ว เดี๋ยว อ่าเอาโทรศัพท์ไปคืนให้ลุงเดียนะคะ ให้เจ้าของเพิ่นโหลดค่ะ ถ่ายให้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ